สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม 2211 จะมานำเสนอโครงการ เปเปอร์คัตติ้ง ศิลปะและวัฒนธรรม การนำเสนอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา SU102 ศิลปากรสร้างสรรค์ครับ
เหตุผลที่เลือกทำโครงการ เปเปอร์คัตติ้ง ในปัจจุบันมีรูปแบบการเชิญชวนและประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่หลากหลายรูปแบบ ทางกลุ่มของพวกเราจึงแสวงหาวิธีในการนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ ที่สามารถสื่อถึงความเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ จังหวัดนครปฐม ผ่านผลงานศิลปะการตัดกระดาษ โดยนำกระดาษตัดหรือฉลุให้เกิดลวดลายต่างๆ ประโยชน์ในการทำเปเปอร์คัตติ้งมีมากกว่าความสนุกสนานและความเพลิดเพลิน อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างสมาธิ ฝึกใช้สมองในการสร้างสรรค์ผลงาน ฝึกใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และสามารถผ่อนคลายความเครียดได้อีกด้วย เปเปอร์คัตติ้งเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถทำได้ เพราะมีขั้นตอนการสร้างสรรค์ง่ายไม่ซับซ้อน และใช้อุปกรณ์น้อย ไม่จำเป็นต้องลงทุนมาก ทุกคนก็สามารถถ่ายทอดฝีไม้ลายมือออกมาเป็นชิ้นงานได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ ทำให้ผู้คนได้รู้จักและสนใจมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ผ่านงานศิลปะ เพื่อศึกษาสัญลักษณ์ สถานที่ต่างๆ ของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ เพื่อให้ผู้คนได้รับความเพลิดเพลินจากการสร้างผลงาน และส่งเสริมทักษะความคิดสร้างสรรค์ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานกับการสร้างสรรค์ชิ้นงาน สามารถดึงดูดและสร้างความน่าสนใจให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม ช่วยทำให้ผู้ที่ทำเปเปอร์คัตติ้งให้เป็นคนที่มีความใจเย็น มีสมาธิ และความตั้งใจมากขึ้น สามารถเป็นกระบอกเสียงในการทำให้ผู้คนหันมาอนุรักษ์กิจกรรมการทำเปเปอร์คัตติ้ง
ขั้นตอนการทำเปเปอร์คัตติ้งนะคะ 1. นำกระดาษแข็งขนาด A4 มาแบ่งครึ่งและตัดเป็น 2 แผ่น 2. ร่างและวาดลวดลายตามที่ต้องการ 3. นำกระดาษที่วาดลวดลายไว้มาตัดฉลุตามรอยกำหนด 4. นำมาเคลือบใส 5. ทำการตกแต่งชิ้นงาน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
ผลที่ได้รับ 1. ได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนาน 2. สามารถดึงดูดสร้างความสนใจให้กับมหาวิทยาลัยได้ 3. ช่วยให้ผู้ที่ทำเปเปอร์คัตติ้งเป็นคนมีความใจเย็น มีสมาธิมากขึ้น 4. ได้เป็นกระบอกเสียงในการทำให้ผู้คนหันมาอนุรักษ์การทำกิจกรรมนี้มากขึ้น
ขั้นตอนการดำเนินงาน วันที่ 12 ธันวาคม 2017 ช่วยกันระดมความคิด วันที่ 19 ธันวาคม 2017 นำเสนอแนวคิดให้แก่อาจารย์ วันที่ 26 ธันวาคม 2017 ปรึกษากันภายในกลุ่มเกี่ยวกับหัวข้อจะทำ วันที่ 2 มกราคม 2018 ออกแบบผลงาน วันที่ 9 มกราคม 2018 นำเสนอหัวข้อจะทำให้แก่อาจารย์ วันที่ 16 มกราคม 2018 จัดหาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำในการสร้างผลงาน วันที่ 23 มกราคมถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2018 ดำเนินการสร้างผลงาน วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2018 นำเอกสารโครงการที่ปรับแก้แล้วมานำเสนอแก่อาจารย์ วันที่ 9 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2018 ดำเนินการสร้างผลงานให้เสร็จสมบูรณ์ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2018 ตัดต่อคลิปวิดีโอการสร้างผลงาน วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2018 จัดทำคลิปวิดีโอนำเสนอกิจกรรมหน้าชั้นเรียน วันที่ 6 มีนาคม 2018 แก้ไขคลิปวิดีโอและเผยแพร่ช่องทางออนไลน์ วันที่ 15 มีนาคม 2018 สรุปผลการดำเนินโครงการ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอโครงการเปเปอร์คัตติ้งไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ